อ่าทีนี้ครับ อาร์ ซี เจ ก็จะอ่า ชูกันเถอะ <laughs> นี่ครับอ่าก็จะเป็นประมาณนี้ครับอ่าเวลาเราขึ้นรถเธอก็จะ ขึ้นตามเราไปด้วยนะอืม อ่าสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับอ่าวันนี้ผมก็จะมารีวิวและแจก mod เกม จี ที เอ San Andreas บนมือถือกันอีกแล้วนะครับผม mod ที่ผมจะมารีวิวและแจกวันนี้ก็คือ mod อ่า mod จีบสาวนะผมอ่าถ้าเกิดใครสนใจ mod นี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้คลิปนี้นะผมส่วนวิธีการลง mod นี้ก็จะอยู่ท้ายคลิปนี้เช่นเคยนะผมก็ อ่าโอเคนะครับอ่าเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ ก็คืออ่านี่ก็จะเป็น mod อ่า mod เมื่อสามปีที่แล้วนะครับผม <laughs> ก็ไม่ใช่ mod ใหม่อะไรนะเออแต่มันก็ยังเล่นได้บนเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับอ่า บาง mod ก็อาจเล่นไม่ได้นะครับเออ โอเคนะครับวิธีการใช้ mod จีบสาวนี่เราจะต้อง กดตัวเลขของเกมนะครับอ่าก็จะอธิบายเกี่ยวกับตัวเลขนะครับ ก็คือว่าในเกม จี ที เอ San Andreas บนมือถือนะครับ มันจะมีตัวเลขอยู่ทั้งหมด เก้า ช่องนะครับผม อ่าแต่เราไม่สามารถมองเห็นได้นะครับ แต่ภาพที่ขึ้นอยู่หน้าจอขณะนี้ก็คือภาพที่ผมตัดต่อเอามาให้เห็นนะครับว่าอ่ามันจะมีตัวเลขอยู่ทั้งหมด เก้า ช่องนะครับอ่าแต่เราไม่สามารถมองมองเห็นได้ แต่ที่ผมขึ้นให้ดูก็เพราะว่าอยากให้รู้ตำแหน่งครับว่าตัวเลขต่างๆมันจะอยู่ตรงไหน อ่าตัวเลขที่หนึ่งก็จะอยู่บริเวณตรง บริเวณแผนที่นะครับผมเลขที่สองก็จะอยู่ต่ำลงมาเลขที่สามก็จะอยู่ อ่าตรงอันเดอร์ล็อกเดินครับอะไรประมาณนี้เออแต่เวลาเราเล่นจริงๆอ่ะเราไม่เห็นนะครับ แต่อันนี้ขึ้นภาพโชว์เพื่อว่า จะให้รู้ตำแหน่งครับโอเคนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม อย่างเช่นนะครับอ่าเราเราจะต้องเรียกสาวคนนี้ก่อนนะครับอ่าเรียกสาวคนนี้ก่อนนะ เนี่ยผมอยากเรียกสาวคนที่เดินไปเนี่ยทำยังไงก็ให้เราไปเดินไปดักหน้าเธอก่อนนะ อ่าโอเคนะครับจากนั้นก็ให้เรากดเลขหนึ่งกับเลขสี่พร้อมกันนะ อ่าโอเคนะครับอ้าว โอเคนะครับไหนผมกดหนึ่งกับสี่แล้วทีนี้อ่าเขาก็จะเดินตามเรานะครับอืม เนี่ยเดินมานี้อ่าเขาก็จะเดินตามเรานะ อ่าอย่างนี้เลยครับ อ่า อ่าถ้าเราอยากอ่าจูบเขาล่ะทำยังไงก็ให้เรากดไปที่เลขสองกับเลขสี่พร้อมกันนะสองกับสี่พร้อมกัน อ่าทีนี้ครับ อาร์ ซี เจ ก็จะอ่า จูบกันเถอะ <laughs> นี่ครับอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะอ่าแล้วถ้าเกิดเราขึ้นรถหรือขึ้นอะไรก็ ผู้หญิงก็จะตามไปด้วยนะครับอย่างเช่นเนี่ย อ่า เอ็น อาร์ จี ห้าร้อยเนี่ยอ่าเธอก็จะขึ้นตามเราไปด้วยนะ อ่าขึ้นยากเกิน นี่ครับอ่าเวลาเราขึ้นรถเธอก็จะ ขึ้นตามเราไปด้วยนะอืม อ่า <laughs> อย่างกับ จี ที เอ Vice City นะครับแต่ Vice City นี่สาวติดทั้งเมืองอ่ะ <laughs> อ่าโอเคนะครับเออถ้าเกิดว่า เราเราไม่อยากให้ผู้หญิงตามเราอ่ะให้กดยังไงก็ ก็ให้เรากดไปที่เลขหนึ่งกับเลขสี่พร้อมกันนะครับอ่ากดครั้งนี้จะเป็นการ การอ่าไม่ให้ผู้หญิงตามนะครับกดหนึ่งกับสี่พร้อมกัน ครับอ่าพอเรากดเสร็จเนี่ยเห็นไหมทุกคน ผู้หญิงก็จะเดินหนีเราไปเลยนะอืม อ่าแต่เราถ้าเราอยากอ่าให้คนใหม่มานั่งอ่าอย่างนี้เลย แบบ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แบบเบิ่มๆเลยเนี่ย ก็เดินไปกักหน้าไว้ครับแล้วกดเลขหนึ่งกับเลขสี่พร้อมกัน อ่าอย่างนี้ครับ อ่าอ่าโอเคนะครับถ้าเกิดใครไม่ได้ผมแนะนำนะครับกดเลขหนึ่งกับเลขสี่ ดับ double click ครับคือกดย้ำๆสองทีอ่ะ มันก็จะติดอยู่นะ อ่าทีนี้เรากดลองกดสองกับสี่ครับ อ่าทีนี้อ่าก็จะจูบปกตินะอ่า บางอ่า เอ็น พี ซี มันต้องกดย้ำๆนะครับ อ่าทีนี้เราเดินมาเนี่ยเขาตามมาไหม ทำไมเขาไม่ตามมาเหมือนคนคนเมื่อกี้เออตามมาละ ตอนแรกก็ไม่ตามมาเฉยเลยอ่ะนั่ง โอเคครับ เฮ้ยนี่มันรถไขวะ ไปครับนั่งคันนี้เลย เราจะไปฮันนีมูนกันนะครับ ฮันนีมูน นะครับผมพาสาวไปฮันนีมูน ลอยตุ้มป่องเลย ไป <laughs> อ่าก็จะ เป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับการ อ่า การใช้ mod อ่า จีบสาวนะเออ ก็คือเรียกก็ให้เรากดเลขหนึ่งกับเลขสี่พร้อมกันนะครับ ส่วนจูบสาวก็เป็นเลขสองกับเลขสี่พร้อมกัน ส่วนถ้าเกิดอยากให้ผู้หญิงเลิกตามเราก็ให้เรากดเลขหนึ่งกับเลขสี่อีกครั้งหนึ่งก็จะเลิกตามเรานะ อ่าตรงนี้ก็ไม่ยากนะครับก็อธิบายแบบ ง่ายๆนะครับผมก็น่าจะเข้าใจกันนะครับอืม อ่าก็โอเคนะผมก็จะเป็นประมาณนี้นะผมสำหรับ mod จีบสาวก็แล้วกันเออเรียกรวมๆนะ อ่าก็โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลง mod นี้กันเลยนะ เรามาดูวิธีการลง mod จีบสาวกันเลยนะผมก็ขั้นตอนแรกก็เหมือนเดิมนะผมให้ท่านผู้ชมไปดาวน์โหลดไฟล์ mod ที่ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปมานะผมพอดาวน์โหลดไฟล์ mod มาเสร็จก็ ให้ท่านผู้ชมเตรียมแอปแตกไฟล์ไปนะครับแอปแตกไฟล์นี่ใครจะใช้เป็นแอปไหนก็ได้นะครับตามสบายส่วนตัวผมก็จะใช้เป็นแอป ZArchiver นะผมถ้าเกิดใครกลัวงงก็ใช้แอปนี้ตามผมก็ได้นะ อ่าก็แอปนี้ก็มีดาวน์โหลดอยู่ที่ใต้คลิปผมเช่นเคยนะครับผมก็ โอเคนะผม อ่าพอดาวน์โหลดไฟล์ mod มาเสร็จก็เข้าที่แอปแตกไฟล์ครับ จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้มดาวน์โหลดนะ ผมว่าผมทิ้งเป็นลิงก์ MediaFire เวลาเราดาวน์โหลดผ่าน Google Chrome เนี่ยมันก็จะอยู่ในแฟ้มดาวน์โหลดเข้ามาเราจะเจอ mod จีบสาวนะผมขั้นตอนแรกก็ให้เรากดแตกไฟล์ไปที่ไฟล์ mod จีบสาวนะครับ หรือกดจิ้มไปที่ไฟล์ mod นะ อ่าพอจิ้มเสร็จมันก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้แบบนี้ จากนั้นก็เลือกไว้ที่คำที่สองครับ extract here อ่าพอแตกไฟล์มาเสร็จเราจะได้กับแฟ้ม mod จีบสาวมานะผมก็ก็กดเข้าไปที่แฟ้มนะก็จะเจออยู่ทั้งหมดหนึ่งแฟ้มนะครับ เป็นแฟ้ม com rockstar game GTA SA ข้างในก็จะเป็นอ่าไฟล์ คีโอนะครับ Kiss All Girls อ่าก็คือจูบสาวทั้งหมด <laughs> อ่าไม่ได้แปลไงครับจูบสาวได้ทุกคนนะครับอืมอ่าโอเคก็กดย้อนกลับมาอ่าขั้นตอนต่อไปก็ให้เรากดค้างที่แฟ้ม com rockstar game GTA SA นะครับอ่าพอกดค้างเสร็จมันก็จะขึ้นไปหน้าแบบนี้ จากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่งที่ ห้า นะครับ cut cut หรือย้ายนั่นเองอ่าพอเลือกเสร็จก็แล้วกดปุ่มย้อนกลับโทรศัพท์ของเรานะครับอ่ากดอีกอ่าจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Android จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Data อ่าจากนั้นก็กดปุ่มวางได้เลยนะครับ ปุ่มวางก็จะอยู่ขวามือด้านล่างสิปุ่มสีเขียวนะครับอ่าโอเคนะผม ทีนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วผมสำหรับการลง mod จีบสาวนะครับ mod คุยกับสาวอะไรประมาณนี้อ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะผมถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like เพื่อเป็นกำลังใจผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะผมถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งก็ฝากกด Subscribe และกระดิ่งด้วยนะผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะเออถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดไปผมก็ต้องขออภัยมาที่นี้ด้วยนะผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผมวันนี้อ่าไว้แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็สวัสดีครับ